เอาชีวิตรอดจากสารฟอกขาวในอาหาร วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่ามันคือโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์หรือที่คนไทยเรียกกันว่าสารฟอกขาว เนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยอนุญาตให้มีการใช้ได้ในวงการอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการอุตสาหกรรมอาหาร พบว่ามีสารฟอกขาวตกค้างอยู่ในอาหาร หลายๆชนิดที่เรารับประทานอยู่เป็นประจำวัน ตามไปดูกันนะคะว่า สารนี้จะสร้างผลกระทบให้กับชีวิตของคนไทยมากน้อยแค่ไหน แล้วอันตรายถึงชีวิตจริงหรือไม่ ไปกันเลยค่ะ ปกติแล้วนะคะในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกกันว่าผงซักมุ้ง คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะคะว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยเวลาที่เขาซักมุ้งมุ้งที่กางเนี่ยค่ะสำหรับกางนอนเนี่ยนะคะ เวลามันซักเนี่ยมันจะซักยากเพราะว่ามันจะดำ ดังนั้นค่ะเขาจึงใช้สารฟอกขาวตัวนี้นะคะ ในการที่จะนำไปใช้ในการซักมุ้งทำให้มุ้งเนี่ยขาวสดใส แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าปัจจุบันนี้ ผู้ผลิตแล้วก็ผู้จำหน่ายอาหารในเมืองไทยหลายๆคนนะคะ ที่ไม่มีความรับผิดชอบ ได้มีการนำสารดังกล่าวตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นสารฟอกขาวเนี่ยนำมาใช้ในวงการอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทดองนะคะ อย่างเช่นหน่อไม้ดอง สารประเภทผักนะคะ เป็นพวกผักหรือผลไม้ หรือแม้กระทั่งผลไม้ในรถเข็น คุณจะสังเกตได้นะคะว่าผลไม้ในรถเข็นปัจจุบันนี้ค่ะ ขนาดปอกไว้ตั้งนานยังไม่ดำเลย แล้วคุณทราบไหมคะว่าน้ำที่เขาใช้ในการชุบผลไม้ที่ปอกแล้วเนี่ยมันคืออะไร ก็คือสารฟอกขาวนี่แหละนะคะ ซึ่งในโอกาสต่อไปนะคะดิฉันจะนำมาเล่าให้ฟังว่าในรถเข็นผลไม้1รถเนี่ยนะคะ1คันเนี่ย มันมีผลกระทบกับสุขภาพอะไรอย่างไรบ้าง ถ้าคุณผู้ชมได้รู้แล้วก็คงจะต้องตกใจนะคะ ว่ามันถึงขนาดนี้กันเลยเหรอ ผงฟอกขาว ในอดีตจะใช้ในวงการอุตสาหกรรมประเภทเส้นใย ที่เขาเรียกกันว่ายาซัด นะคะยาซัดก็คือเป็นผงสำหรับใช้ในวงการอุตสาหกรรมที่ใช้กับสิ่งทอนะคะเพื่อที่จะฟอกเส้นใย อันตรายต่อผู้บริโภคแบ่งออกเป็น2ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือในกรณีที่มีการสัมผัสโดยตรงกับผิวนะคะ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยมีผื่นแดง เกิดอาการคัน แต่ถ้ามีการบริโภคไปนะก็จะส่งผลเสียกับในส่วนของระบบทางเดินอาหาร ตั้งแต่ปากลำคอกระเพาะอาหารสร้างความระคายเคือง แล้วก็จะส่งผลเสียกับสุขภาพโดยรวม ดังนั้นในกรณีที่ผู้บริโภคมีการปรุงอาหารด้วยตัวเองเนี่ยดิฉันแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าคงจะต้องเลือกอาหารที่ไม่ได้ผ่าน การแปรรูปจะดีที่สุด เลือกหาอาหารที่เป็นสารธรรมชาติ และมีรูปแบบที่เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด ที่เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อผ่านกระบวนการพร้อมปรุงมาแล้ว มีการบดหั่นสับซอย และเราซื้อมานะคะ แล้วมาประกอบอาหาร ส่วนใหญ่เขาก็จะต้อง นำไปผ่านในส่วนของสารฟอกขาวนะคะ เพื่อที่จะทำให้มองดูแล้วเนี่ยอาหารน่ารับประทานนะคะ แล้วก็ไม่ดำ ยกตัวอย่างเพียงแค่ง่าย ๆนะคะ จะบอกว่า บางครั้งนะคะ เราอาจจะคิดว่า เราไม่ได้ทานสารฟอกขาว แต่ดิฉันอยากให้ลองพิจารณานะคะว่าอาหารอะไรบ้างที่มีสารฟอกขาวดังกล่าวนี้ เริ่มตั้งแต่ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ ในก๋วยเตี๋ยว1ชามนะคะ เราก็ยังจะต้องเจอในส่วนของสารฟอกขาวในเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นเล็กก็ตาม ก็ในปริมาณที่มาก อย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของถั่วงอก ส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะไปแช่น้ำยาฟอกขาวดังกล่าวนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ถั่วงอกเนี่ยมองดูขาวใสน่าทาน ถ้าเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะ ทานให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะทำให้ร่างกายไม่ต้องรับสารฟอกขาว การเลือกถั่วงอกเนี่ย ถ้าขาวเกินไปดิฉันคิดว่าหลีกเลี่ยงการรับประทานจะดีที่สุด แล้วก็ปลอดภัยที่สุด ปกติถ้าเราได้รับสารฟอกขาวนี้นะคะ ในปริมาณที่ไม่มากเนี่ย ร่างกายก็จะมีเอนไซม์อยู่ชนิดหนึ่งนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนสารซัลไฟต์นะคะ ให้เป็นสารซัลเฟต ซึ่งจะไม่มีอันตรายสำหรับร่างกาย แล้วก็จะขับออกจากร่างกายด้วยกระบวนการการขับปัสสาวะ แต่ถ้ารับในปริมาณที่มากก็จะส่งผลเสียแล้วก็มีอันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ต้องระวัง ในส่วนของสารฟอกขาวนี้ ก็คือผู้ที่มีปัญหาหอบหืด ภูมิแพ้ หญิงมีครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้มีปัญหาหลอดลม แล้วก็แพ้อาหาร กลุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ เวลาที่จะออกไปทานอาหารนอกบ้าน หรือว่าจะซื้ออาหารมาปรุงเอง ก็คงจะต้องระวังเพื่อที่จะให้ร่างกายได้ปลอดภัยและก็ปลอดจากสารต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าสารฟอกขาวนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีในอาหารหลายชนิด อย่างอาหารที่ปกติแล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงฉลากนะคะ อย่างเช่นผัก พืชผักแล้วก็ผลไม้ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้ายังไม่ผ่านกระบวนการทำให้พร้อมปรุงนะคะ คือมีเปลือกอยู่เนี่ย ก็คิดว่าจะปลอดภัยที่สุด ดังนั้นเราคงจะต้องเลือกนะคะว่าอย่างน้อยเราได้ ซื้อมานะคะ แล้วก็มาทำเองมาปลอกเปลือกเอง อันนี้ก็คือจะปลอดภัยมากกว่าที่เราจะซื้อชนิดที่ปลอกแล้ว อย่างผลไม้รถเข็น สารฟอกขาวนี้นะคะ ในวงการอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย เขาก็จะนำมาใช้ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะช่วย ยับยั้ง การออกซิเดชันในอาหารที่มีไขมัน ดังนั้นค่ะถ้าเป็นอาหารแปรรูปนะคะที่มีความมันแล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ ดิฉันไม่ได้บอกว่าทุกชนิดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากจำเป็นจะต้องมีการถนอมอาหารดังนั้นนะคะอาจจะต้องเจอสารปลอมปนสารปรุงแต่งดังกล่าวนี้ที่เป็นอันตราย สิ่งที่เรามักจะพบเจอนะคะก็จะมีอยู่ในประเภท ยอดมะพร้าวนะคะ ที่มีขายตามท้องตลาดที่ขาวๆเนี่ยแหละนะคะแล้วก็กระชายหั่นฝอยขิงหั่นฝอยเป็นวุ้นเส้นสด ปัจจุบันนี้นะคะมีวุ้นเส้นชนิดที่แบบแช่น้ำเรียบร้อยแล้วก็พร้อมปรุงอันนี้เราเรียกว่าวุ้นเส้นสดนะคะมันจะไม่ใช่เป็นแบบแห้งเหมือนอดีต ถ้าเลือกได้นะคะดิฉันอยากแนะนำให้เลือกเป็น แบบแห้งแล้วก็มาแช่น้ำเองจะดีกว่าเพราะว่าจะปลอดภัยมากกว่า เนื่องจากวุ้นเส้นสดเนี่ยบางครั้งบางแห่งนะคะบางบริษัทเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการเช่นกันซึ่งก็อันตรายนะคะ กลุ่มที่มีผลกระทบแล้วก็อันตรายนะคะอย่างที่ได้เล่าไปแล้วได้พูดไปแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามีโอกาสที่ไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ย เราก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอได้ ยกตัวอย่างนะคะอย่างดิฉันเองเนี่ยนะคะที่ผ่านมาก็ไม่ได้พบปัญหานี้มานานแล้วคือไม่ได้แพ้อาหารเนี่ยมานานแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาก็แพ้อาหารประเภทแป้งสาลี แต่เมื่อ2วันนี้ค่ะมีโอกาสได้ออกไปทานอาหารข้างนอกนะคะเป็นสุกี้ เพราะฉะนั้นในสุกี้เนี่ยค่ะ วันนั้นก็คือสั่ง แมงกะพรุน ปรากฏว่าสิ่งที่เจอ ก็คือ น่าจะเป็นการแพ้สารฟอกขาว มีอาการคลื่นไส้ ท้องเดิน แน่นจุก ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่แพ้นะคะมีโอกาส ที่จะหายใจไม่ออกระบบหายใจล้มเหลวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต ดังนั้นจึงอยากจะฝากไว้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราจะต้อง รับประทานอาหารก็ขอให้เลือกเป็นแบบที่ เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสารฟอกขาว ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ใช้สำหรับการมาฟอกอาหารแต่คนปัจจุบันนี้นะคะผู้ผลิตปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีความรับผิดชอบ ค่ะผู้บริโภคเองนะคะจะต้องหาทางออกแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยการป้องกันตัวเองหลีกเลี่ยงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ดิฉันหวังว่านะคะคลิปในวันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้บริโภคหลายๆท่านนะคะที่อาจจะไม่ทราบว่ามันมีอยู่ในอาหารประเภทใดบ้าง เมื่อรู้แล้วก็แก้ไขแล้วก็หลีกเลี่ยงเท่าที่จะทำได้ เพราะชีวิตคือของเรา แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ